สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ครับรูปที่ขึ้นไว้ ความลำเค็ญของชาวไทยนะครับ นี่ครับ ทำไมถึงใช้ปลาใช้หางปลา ปลาเป็นตัวที่ขับเคลื่อนประเทศไทยไปนะครับ แต่ก็ว่ายวนเป็นวงกลมนะครับ ไปไม่ถึงไหนครับ อยู่กับที่นะครับ งูก็คือความโหดร้ายนะครับ ที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทย ครับ ตาที่แอบมอง อยู่ไกลๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้แต่แอบมองอยู่ น้ำตา น้ำตาที่เค้นออกมาเป็นสายเลือดของชาวไทยนะครับ ในความลำบากยากเข็ญนะครับ ไหลเป็นหยดเป็นสายเลือดมาเลยนะครับ หยดน้ำตาที่เป็นสายเลือด ทั่วพื้นแผ่นดินไทย มีรอยร้าวทั่วพื้นแผ่นดินไทยนะครับ ครับ ผมแค่ทำงานศิลปะนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับใครนะครับ ขอบคุณครับ